ศิลปินดารายุคเก่าๆที่แบบมีชื่อเสียงมากๆนะฮะเป็นที่โด่งดังกันหลายชั่วอายุคนเนี่ยพอบั้นปลายชีวิตเนี่ยกลับเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอก ตายอย่างอนาถาอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือคือผลจากที่คุณโด่งเล่ามาทั้งหมดใช่ไหมฮะว่าการไม่รวมตัวความไม่เข้มแข็งขององค์กรวิชาชีพ
ฮะ
แล้วมันยังมีอะไรอีกครับที่เป็นอุปสรรคต่อต่อการที่ทำให้บุคคลคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากมีเงินทองเยอะแยะมากมายในยุคหนึ่งแต่สุดท้ายตอนบั้นปลายชีวิตโอ้โหน่าสงสารมากมันมันมันมาจากปัจจัยอะไรอีกครับนอกเหนือจากความไม่ร่วมไม้ร่วมมือไม่เข้มแข็งกันในวงการวิชาชีพของศิลปินดาราแล้ว
ก็ ไม่มีความไม่มีหลักประกันในชีวิตนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามองกันแค่แค่ตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า ศิลปินดาราเนี่ยทำไม บั้นปลายมันถึงได้แย่สมมุติว่าไม่มีงานอะไรนะต้องไปนั่งของานก็คนแก่ๆก็ไปทำเอาตัวรอดไปวันๆก็ต้องก็
อืม อืมฮึ ครับ
เออมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะศิลปินดารานะมันมีคนไทยอีกเยอะแยะเลยนะครับ
อืม
ที่ ทุกวันนี้คุณ อย่างคุณทักษิณมาเนี่ยมันทำให้เรามีสวัสดิการใช่ไหมมันไม่ใช่แค่อาชีพนักแสดงนะ
อืม ครับ อืม
มันหมายถึงทุกคนในในประเทศไทยอ่ะคือลดรายจ่ายเพิ่มรายรับลดรายจ่ายก็แปลว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันต้องเข้าสู่ระบบสวัสดิการสังคมมากขึ้น
อืม อืม
นะครับ คุณทักษิณก็ไปทำแต่ขณะนี้ทุกวันนี้มันโดนทำลายหมดแล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นหลักประกันพื้นฐานยังไม่มีนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ดารานะคนไทยเนี่ยนะฮะถ้าคุณอายุหกสิบปีไม่ใช่ผู้ยากไร้ต่อไปนี้คุณไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ครับ อืม
หลักประกันพื้นฐานคือคนอเมริกันหรือคนฝรั่งที่คุณเห็นมันมันมีชีวิตที่ดีเนี่ยนะฮะ
อืม
จบมาเนี่ยนะครับเขามี หลักประกันอย่างน้อยพื้นฐานเนี่ยหลักปัจจัยสี่เนี่ยนะฮะปัจจัยสี่ที่คุณจะต้องมีในชีวิตเนี่ยเขาเขามีประกันให้คุณนะนะนะฮะมีเสื้อผ้ามีที่อยู่มีอาหารเนี่ยอย่างน้อยพื้นฐานตรงนี้ต้องมีคือชีวิตของคนนี่ยังไงจะต้องดีกว่าหมานะคุณจอม
อืม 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 <chuckles>
นะครับ เพราะนั้นเขามองแบบนั้น
ใช่แน่นอน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานอาชีพเนี่ยเขาจะมีอันนี้ให้นะคนฝรั่งเวลามันเริ่มต้นมันไม่ได้เริ่มจากศูนย์
อืม
บางทีของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เริ่มจากศูนย์นะจบมางาน จบมาจากมหาวิทยาลัยปุ๊บจะเริ่มชีวิตใหม่เนี่ยนะมันไม่ใช่เริ่มจากศูนย์นะคนไทยมันเริ่มจากเป็นหนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
คืออเมริกันหรือฝรั่งเนี่ยเอาอย่างน้อยเริ่มที่ศูนย์นะคุณมีปัจจัยสี่ทั้งหมดเผลอๆบางทีสวัสดิการเนี่ยมันเริ่มต้นให้คุณ start up เนี่ย นะในวัยเริ่มต้นของคุณเนี่ย มีบวกนิดๆด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
คือรายจ่ายคุณไม่มากนะไอไอของไทยเราเนี่ยนะโห
อืม
นะคุณไม่เอาตัวรอดจะเอายังไงครับมันไม่มีใครช่วยคุณนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็ต้องเอาอย่างนั้นนะครับติดลบเป็นหนี้อ่ะใช่ไหมจบมาปุ๊บก็เป็นหนี้แล้วต้องซื้อรถซื้อบ้าน
อืม อืม ครับ ครับอืม ครับ ครับ อืม อืม
แล้วมึงจะไปเริ่มต้นชีวิตให้มันรุ่งเรืองงดงามได้ยังไงฮะมันลำบาก
อืม อืมครับจริงๆเรื่องของความเป็น เสรีภาพสิทธิความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเป็นบันไดขั้นแรกของวิชาชีพ หรือคนที่อยู่วงการศิลปินดาราบันเทิงด้วยเหมือนกันเพราะมันเป็นมันเป็นมันเป็นศิลปะในการที่จะใช้ศิลปะอย่างอิสระนะฮะในการที่จะสร้างงานศิลปะทั้งหลายทั้งการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันมาจากตรงนั้น คนในวงการบันเทิงเองไม่ได้ไม่ได้เห็นคุณค่าตรงนี้เหรอฮะมันถึงมันถึงมันถึงทำให้เราเห็นภาพของศิลปินดาราเนี่ยในเมืองไทยส่วนใหญ่นะฮะถ้าดูจากเหตุการณ์กปปสเนี่ยจะเรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะหนุนหนุนเผด็จการน่ะ ทำไมเขาเขาไม่ได้ให้ให้เห็นเขาไม่เห็นเหรอฮะว่าความสำคัญของสิทธิเสรีภาพของการของของของการทำอาชีพเนี้ย มันอยู่ตรงนี้เหมือนกันมันเป็นมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของวิชาชีพเขาด้วยเหมือนกันก็ไม่เห็นคุณค่าของของสิ่งนี้เหรอฮะหรือยังไง
ก็อย่างที่บอกนะครับ การ เอาชีวิตรอดเนี่ยมันมัน
อืมก็กลับมาดูประเด็นนี้ครับ
มันทำให้ บทบาทที่เขาต้องเล่นเนี่ยเขาก็ทำไปตาม เขาเรียกว่ากติกาสังคมของวงการบันเทิงเขากำหนดไว้แบบนั้นคุณก็ต้องเขาก็รู้จักเล่นเขารู้จักอยู่นะจนทำให้บางทีการ
อืม
survivor นะมันทำให้เราลืมอะไรหลายๆอย่างนะคุณจอม
อืมใช่ครับ
บางทีเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเอาตัวรอดไปวันๆจนลืมเงยมองว่าเฮ้ยอนาคตยาวๆเราจะอยู่กันยังไงบางทีคนไทยก็ลืมมองนะ
อืม น้ำขึ้นต้องรีบตักตักกันไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ยตักกันทุกวันนะเพราะ
เออ อืม
<laughs> นะฮะมันไม่เคยมองไม่เคยมองว่า เออ คือ จะพูดยังไงก็กลับมาสู่เรื่องเดิมนะครับสภาพวัฒนธรรมสังคมเราเนี่ยมันโดยเฉพาะสังคมเอเชียนะคุณจอมนะผมว่า
ใช่ครับ อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะเอเชียเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่า เอเชียอื่นๆพัฒนาไปเยอะนะคุณโด่งคือผมผมโตมาจากเด็กๆเนี่ยนะฮะเมื่อประมาณสักยี่สิบสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วนะภาพยนตร์ไทยนี่เป็นอะไรที่โด่งดังมากนะฮะโอ้โหคนเขมรคนเวียดนามคนจีนคนญี่ปุ่นเขาก็ยังดูกันแล้วก็โอ้โห
นะฮะ ครับ
เราเห็นเราเห็นอะไรล่ะการถ่ายทำลักษณะที่เรียกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเมื่อก่อนนะจำได้ฉลองภักดีวิจิตรนี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากในความในความคิดของผมแล้วเป็นเป็นหนังที่ขายให้กับในเอเชียเยอะมากเลยนะฮะแต่สุดท้าย
ครับ ครับ อืม สุดยอดเลยนะครับ
หนังไทยแบบห่วยห่วยแตกมากในยุคปัจจุบัน นี่นี่ก็คือความต่างมันมันพัฒนาถอยหลังฮะ
อืม ครับ คือเราเราไม่ได้มันไม่แย่ลงแต่เราอยู่กับที่ <laughs> คนอื่นเขานำหน้าเราไป
<laughs> ครับ
คืออย่างที่คุณจอมพูดว่าเอเชียเนี่ยนะฮะหลายๆประเทศที่เขาเจริญเป็นประชาธิปไตยคุณสังเกตดูครับส่วนใหญ่เป็นเมืองขึ้นมาก่อนทั้งนั้นแหละให้ฝรั่งมันมาปกครองสักช่วงหนึ่งนะครับมันก็จะไปได้อย่างญี่ปุ่นก็สงครามโลกใช่ไหมอเมริกันก็เข้าไปพัฒนาสิงคโปร์มาเลเซีย
อืม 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 ครับ
ประเทศที่เขารุ่งเรืองเนี่ยทุกวันเนี่ยเป็นเพราะฝรั่งก็ไปวางพื้นฐานให้นะฮะ
อืมฮ่องกงใช่ไหมฮะ อืม
ส่วนประเทศที่แหมเอเชียล้วนๆเนี่ยนะอย่างแต่ เอเชียล้วนๆเนี่ยมัน ดูสิครับส่วนใหญ่วัฒนธรรมเอเชียที่ผมมองนะว่ามันต่างกับตะวันตก
อืม อืม
เออตะวันตกเนี่ยนะครับเขา เขาเรียกว่ามีพระเจ้าองค์เดียวนะในศาสนาคริสต์เนี่ยมันเป็นศาสนาที่สอนไม่มีไม่มีพระเจ้าองค์อื่นอีกนะฮะ
อืม
มีพระเจ้าองค์เดียวเพราะฉะนั้น ทำให้
ครับ
บางเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีและโดยเฉพาะศาสนาคริสต์เนี่ย มันมีวิธีการรวมตัวนะครับเราเรียกว่าเป็นการใช้สังคมเนี่ยเข้ามาโดยใช้โบสถ์เนี่ยเป็นคล้ายๆที่ประชุมอ่ะ
อืม ครับ
เขาจะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยแล้วเวลาเขาไปโบสถ์มันไม่ใช่แค่พูดเรื่องศาสนานะครับเขาสามารถพูดสังคมของเขาได้เนี่ยมันก็เกิดการรวมตัวกันเขาสอนโดยโดยปริยายของความเท่าเทียมกันของคนพอบอกมีพระเจ้าองค์เดียวนะมนุษย์คนอื่นไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้อีกแล้วถูกไหมฮะนอกจากก๊อดนะใครไปเป็นพระเจ้าเป็นก๊อดนี่โดนเลยนะ
อืม อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นความเท่าเทียมมันเกิดทันทีนะฮะนี่คือในมุมเราเนี่ยเป็นศาสนาพุทธและโดยเฉพาะศาสนาพุทธที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้ยอมนะฮะผ่อนปลนไม่ไม่ลบลาฆ่าฟันไม่เอาชนะใครอันนี้คือคือถ้าถามมาในโลกธรรมมันดีครับถูกต้องเลยแต่ในหมายถึงว่าในในธรรมโลกเนี่ยถ้า
อืม อือฮึ
ในยังไงโลกธรรมมันถูกแล้ว
อือฮึ
นะแต่ถ้าจะเป็นโลกมนุษย์โลกัตโลอ่าเขาเรียกอะไรนะโลโลกุตละเนี่ยคือโลกมนุษย์เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะพ่ายแพ้แหละครับนะเพราะฉะนั้นพอสังคมเอเชียเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนาพุทธมากๆโดยเฉพาะศาสนาพุทธซึ่งตอนหลังเนี่ยก็โดนลุกไล่โดยศาสนาพราหมณ์และศาสนาอื่นๆเข้ามาจนกลายเป็นศาสนาพุทธที่เละเทะไปไหนแล้วนิกายต่างๆมากมายมีการนับถือพระเจ้าเนี่ยนับอะไรเงี้ยเกิดชนชั้นนะครับคุณคุณจอมครับ
อืม อือฮึ ใช่ครับ
โดยเฉพาะสภาพสังคมของไทยก็จะเกิดเป็นระบบ family เห็นไหมฮะมันมีญาติมีแม้กระทั่งชื่อยังไม่เท่ากันเลยนะฮะ
อือฮึ อืม ใช่ครับ
ลุงก็ต้องใหญ่กว่าแล้วกูก็ต้องเคารพคุณลุงแล้วทั้งนั้นที่คุณลุงเป็นโจรกูก็ต้องเคารพนะบางที <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่มันถูกกว่าเสมอนะเนี่ย
อือฮึ <chuckles> ครับ ใช่ครับอือฮึ
มันมันเกิดความอย่างเงี้ยไม่เท่าทันลดลดหลั่นกันไปมันเป็นอุปสรรคนะความเชื่อทางเอเชียเนี้ยนะครับมันทำให้เราเกิดโครงสร้างสังคมอีก
อืม อืมอืม
อีกประมาณหนึ่งที่มันมันไม่ใช่ฝรั่ง
อืม อืม แต่ว่า
มันไม่เหมือนฝรั่งเท่าไหร่นะครับ
แต่ดูถ้าถ้าสะท้อนวงการภาพยนตร์วงการบันเทิงเมืองไทยนะมันมันถอยหลังไปเยอะนะฮะเมื่อเทียบกับอดีตนะฮะมันมันไม่น่าเชื่อถึงแม้ว่าเราอย่างที่ที่ว่ามาโครงสร้างที่ว่ามาโครงสร้างสังคมไทยที่ว่ามามันก็มา มานานแล้วแหละแต่ทำไมมัน
ครับ
มันมันมันมามาเห็นความด้อยหรือความถอยหลังเนี่ยในยุค สิบยี่สิบปีนี้แหละฮะเอาเราเราดูเฉพาะวงการบันเทิงอะ ใช่ไหมฮะ
คนคนไทยนี่จริงๆแล้วเป็นคนเก่งนะคุณชอม
อืม
นะจริงๆโดยพื้นฐานนะผมดูนะคนไทยไม่ใช่โง่นะ
ใช่ครับ
แต่คนไทยนี่โดนกดทับ นะความสามารถโดนกดทับ
อืม
โดนกดทับโดยระบบของเขาเองอ่ะคือไม่ไม่ให้ใครเจริญก้าวหน้ากว่ากูอ่ะนะกดทับความสามารถกดทับศักยภาพของคนไทยเอาไว้เยอะแยะ
อืม แสดงว่าในยุคยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเราถูกกดทับเยอะมากใช่ไหมฮะเมื่อเทียบกับ
ครับผม
สี่สิบห้าหกสิบปีที่แล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแปลก
ถ้าเราไปเทียบกับเกาหลีเราไปเทียบกับญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนทุกวันนี้นะ
อืม
คือประเทศเหล่านี้โดนปลดปล่อยจากระบบกดทับหมดแล้วนะฮะ
อืม
เขาก็เหมือนพืชอ่ะ เราโตเร็วนะเป็นเราเป็นพืชโตเร็วนะครับ
อือฮึ อือฮึ
กับอีกอันนึงเป็นพืชโตช้าแต่เขาไม่โดนกดไม่โดนหินกดเอาไว้เขาก็โตครับไอเรานี่โตได้เฉพาะที่เขาให้ให้โต
อา ใช่ อืมอืมอือฮึ
นะครับ อ่า
ครับ
โดยเฉพาะระบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ใครรำลึกได้บ้างว่าคุณทำงานหาเงินให้ใครใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ
<chuckles> ครับครับอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงกันมากในในในวงการ เอ่อวงการสังคมไทยอะนะฮะแล้วก็คือวงการ เอ่อบันเทิงเมืองไทยเนี่ยไอ้เรื่องของความพยายามในการผลิตซ้ำเรื่องของละครน้ำเน่าเนี่ยมัน มันยังมันมันก็สู่คำตอบที่คุณโด่งพูดก็คือการเอาตัวรอดใช่ไหมฮะนี่คือนี่คือคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนแต่แหม มันไม่ไม่รู้ว่าเราจะต้องดูกันไปอีกนานแค่ไหนแล้วมันก็ทำลายเอ๊ะสมองของคนไทยมาจะเรียกว่าเป็นยี่สิบสามสิบปีในระยะหลังแล้วมันอยู่ในช่วง prime time ด้วยอันนี้มันมันเป็นตัวบ่อนบ่อนทำลายไอ้ความคิดสร้างสรรค์ของสังคมไทยไปเยอะและนี่คือสิ่งที่เราเห็นในสังคม เอ่อสังคมไทยหรือก็ศิลปิน หรือว่าเรื่องของความบันเทิงในประเทศไทยมันน้ำเน่าอ่ะมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ในวงการนี้มันก็เน่าไปด้วยแล้วมันก็สร้างให้พลเมืองเน่าไปด้วย มันมันเป็นอย่างนั้นทำไมคนในวงการบันเทิงไม่พยายามที่จะปฏิวัติตัวเองไปสู่การสร้างงานศิลปะหรืองานบันเทิงที่มันมันสร้างสรรค์กว่านี้มันพัฒนาสมองกว่านี้อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ด้วยด้วยข้อจำกัดอะไรครับ
<laughs> ก็ก็ดูสิครับศิลปินยังขึ้นเวทีแล้วไปบอก เออตับตับตับยิงกันตายสมน้ำหน้ามันอยู่เลยฮะบนเวที
<chuckles>
<laughs> หรือว่า
อืมเนาะ
นะขึ้นเวทีที่ไปไล่ประชาชนออกนอกประเทศอยู่เนี่ย
ครับ
มันตะลึงนะผมวันนั้นผมฟังผมก็ตะลึงนะพูดได้ไงวะเนี่ย
อืม อืม อืม
<laughs> นะเนี่ยนะศิลปินไทยส่วนหนึ่งมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยโดยเฉพาะศิลปินส่วนนี้ได้รับการสนับสนุนให้ขึ้นเป็นแกนนำในระในระบบการบันเทิงนะคุณจะเห็นว่าดาราที่เป็นตรงนี้ดังๆทั้งนั้นแหละที่มีไอเดียพวกเนี้ย
ครับ เขา ใช่ครับ ส่วนใหญ่ด้วยนะ อืม อืม อือฮึ และเป็นส่วนใหญ่ด้วย
ไอ้ที่สมองชาพวกเนี้ยเป็น
อืม
คือเขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรอยู่
อือฮึ
คุณรู้ตัวรู้ไหม
อืม
คือเหมือนคนไทยจำนวนมากอะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยไม่มีสติคิดว่าหยุดคิดว่าเอ้ย นะฮะอย่างที่เชื่ออะไรที่เขาสั่งสอนล้างสมองกันมาระยะเวลายาวนานเนี่ยคุณก็ว่าไม่ได้ไอ้พวกที่ตื่นรู้เนี่ยมันก็มีแค่จำนวนหนึ่งนะคุณจอม เออเราอย่าไปพูดถึงสลิ่มอย่าไปพูดถึงเสื้อแดงผมพูดถึงคนเสื้อขาวจำนวนมากในประเทศไทยเนี่ยนะวันนี้การเมืองยังไม่สนใจเลยนะวันๆ คือวงการบันเทิงนี้สำคัญมากๆแต่โดนกดทับให้ดูเป็นกระจอกนะโดยให้เราเราไม่เห็นความสำคัญแต่ผู้ปกครองบ้านเมืองเราเนี่ยเขาเขาเห็นนะว่ามันสำคัญ
เขาเลยกดทับไว้
เป็นวงการที่เขาต้องควบคุมนะครับก็เป็นความต้องควบคุมเมื่อก่อนคุณจอมเห็นไหมว่ามันเคยมีดาราคู่ขวัญน่ะเมื่อก่อนเนี่ยสมัยมิตรชัยบัญชาจำได้ไหมฮะดังมโหฬาร
อา ครับ อะฮะ อือฮึ อืมใช่ มิตรชัยบัญชาสมบัติเพชรราอะไรเงี้ยนะมิตรชัยบัญชาสมบัติเพชรราอะไรเงี้ยใช่
นะครับ อ่า นั่นแหละครับ เออนะนี่ผมเล่าเกร็ดเกร็ดให้ฟังนิดหน่อยยกตัวเมื่อกี้คุณจอมถามว่าทำไม
อา เออ
อ่าอ่าวงการบันเทิงมันไม่พัฒนาไปเหมือนฮ่องกง
ใช่ครับ
คือในช่วงนั้นเนี่ยกำลังเจริญเลยนะมิตรชัยบัญชาจำได้ไหมฮะสมัยนั้น
อืม ใช่จำได้ครับ
ฮ่องกงต้องเอามิตรไปเล่นเป็นพระเอกอะ
อืม
นะสมัยนั้นเจริญมาก
ใช่ครับ
ทีนี้พอเจริญมากเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยนะครับมันวัดเรตติ้งนะคุณจอมเราเห็นชัดเจนเลยดาราคนไหนเนี่ยได้รับความนิยมเลยนะฮะภาพยนตร์คือคนมันจะไปยืนหน้าโรงเราเห็นเลยซื้อตั๋วเจ๊งไม่เจ๊งเราเห็นเลยครับอันนี้แม้กระทั่งงานศพมิตรชัยบัญชานี่นะ
อืม ใช่ครับ อือฮึ อืม
คนไปถล่มฟ้ามัวดินเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณจอมครับ
อือฮึ
อยู่ดีๆครับรัฐบาลเราก็เปิดนะเปิดให้ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเข้ามาอย่างเสรี
อืม
นะครับไม่มีการไม่มีกำแพงภาษี
อืม
ก็เจ๊งนะครับคุณจอมครับ
อืมครับ
เพราะ หนังฮอลลีวูดตอนนั้นนะมันเป็นหนังก๊อปปี้มันไม่ใช่ว่าคือมันลงทุนเป็นพันล้านก็จริงอะแต่เวลามันมาขายในประเทศไทยมันขายราคาก๊อปปี้เนอะมัน
ใช่ อืม
พิมพ์หลายๆก๊อปปี้มันก็ถูกนะ
ครับ
แล้วมันแล้วมาสู้กับหนังที่ต้องลงทุนสร้างจริงๆแบบหนังไทยเนี่ยมันมันสู้กันได้เหรอคุณจอม
อืม
นะแล้วคุณภาพเขาก็ดีกว่าอะไรดีกว่าฮอลลีวูดอะเนี่ยแหละครับ ก็ทำลายวงการหนังไทยแล้วก็ไปส่งเสริมวงการทีวี
อืม อืม
นะ
อืม
ทีวีมันต่างอะไรกับทีวีมันต่างอะไรกับเอ่อเอ่อภาพยนตร์
ครับ อะฮะ
ทีวีทุกวันนี้เป็นเรตติ้งเทียมหมดนะคุณจอมนะไม่เหมือนภาพยนตร์นะภาพยนตร์เมื่อก่อนนี่มิตรดังไม่ดังนี่มันหลอกกันไม่ได้นะครับ
อืม อืม อือฮึ
เพราะว่าคนมันไปเห็นเห็นกันเลยนะ
อืม
ทุกวันนี้เรตติ้งคุณดูเลยครับช่องเจ็ดแม่งดีไม่ดียังไงเรตติ้งกระฉูดตลอดทุกเรื่อง
อืมใช่ครับ
น้ำเน่าเท่าไหร่เรตติ้งมึงยิ่งดีเท่านั้นสปอนเซอร์ก็ลงนะเพราะมันเพราะมันเป็นเรตติ้งเทียมมันเป็นการสำรวจ
อืม อือฮึ
เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดวัตถุประสงค์ทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่
อืม
ตอแหลกันหมดนะครับแม้กระทั่งเรื่องเรต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดังจริงดังไม่จริงมีเหรอประเทศไหนครับนางเอกที่ดังที่สุดนะเรตติ้งดีที่สุดกับพระเอกเรตติ้งดีที่สุดไปเล่นหนังแล้วเจ๊งมีไหมครับ
อืม
ประเทศไทยมีนะ
อืม
จับติ๊กเจษฎาภรณ์คู่อ้ำพัชราภาไปเล่นหนังเล่นหนังเรื่องอะไรไม่รู้เจ๊งครับ
อืม
สมัยนั้นคือเขาเรตติ้งดีสุดนะสองคนนี้คู่กันตามหลักความจริงมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมถ้าเรตติ้งคุณดีนั่นนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างวันนี้ดาราจะดังไม่ดังมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนมันอยู่ที่นายทุนเขาจะให้คุณดังหรือจะให้คุณดับ
<chuckles> ครับ ใช่ อือฮึ อืม อืม อืม
เนี่ยฮะ
ครับ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นโครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะคุณจอมเขาทายมาตลอดนะครับวงการบันเทิง
แต่ อา อืม นอกจากโครงสร้างอันนี้แล้วเนี่ย เหตุผลที่ทำให้งานดี ๆ หรือมีคุณภาพในเชิงสร้างสรรค์ที่มาจากบันเทิงเนี่ย เมืองไทยเนี่ยมันไม่เกิดเนี่ย มันมาจากอย่างอื่นอีกไหมครับ ข้อกฎระเบียบอะไรต่าง
มี
ๆ เนี่ย
อ่า
มันก็มีส่วน
เอ่อคือคนที่มีอำนาจในวงการบันเทิงมันไม่รู้การละครนะคุณจอม
อืมเป็นเจ้าของเงินเนี่ยนะครับคน
ตลก คนในวงการบันเทิงที่มันเรียนการละครจริงๆเนี่ยที่มันรู้จักว่าเออ ภาพยนตร์การละครจริงๆเนี่ยในวงการทีวีที่มันมีอำนาจใหญ่ๆอย่างเสี่ยเจียงเนี้ย
อืม
นะมันเป็นเจ้าของ มันเป็นคนอนุมัติน่ะหนังหนึ่งให้ทำแล้วมันรู้ไหมการละครคืออะไร
อืม อือฮึ
เคยเรียนไหมมันไม่เคยสนใจหรอกช่องเจ็ดคุณแดงสุรางเคยรู้ไหมเออสุสุรางนี่ยังยังรู้บ้างนะครับเพราะว่า
อืม ใช่ครับเขาเรียนมา
แกก็อ่าอ่า
อือฮึ ใช่
อย่างอ่ะ ช่องอื่นๆคุณดูผู้บริหารหรือแม้กระทั่งผู้จัดทุกวันนี้การคัดเลือกผู้จัดเนี่ยเขาไม่ได้ว่า หรือแม้กระทั่งผู้กำกับ
อือฮึ
นะครับสมัยนี้ยังดีนะเดี๋ยวนี้มีเรื่องเรียนการเรียนภาพยนตร์เข้ามาเยอะขึ้นนะผู้กำกับสมัยผมเนี่ยนะ
<chuckles> อือฮึ
บางทีเป็นตากล้องเป็นเด็กยกไฟนะฮะแล้วก็มาเป็น
อือฮึ อยู่นานๆเข้าอืม
ตากล้องตากล้องปุ๊บถ่ายถ่ายรูปเป็นก็คิดว่าทำละครได้แล้วละกูก็เป็นผู้กำกับ
อืม
อ่าเนี่ยครับไอคนที่กำกับนโยบายเนี่ยแม้กระทั่งผู้จัดเยอะแยะเลยที่ผมทำงานร่วมด้วยมานะคุณจอมไม่รู้เรื่องการละครอย่างกันตนาเนี่ย
อือฮึ
นะผู้บริหารใหญ่เนี่ยยังพูดอยู่เลยว่านะเปิดโรงเรียนสอนการละครผมไปสอนด้วยนะ
อืม
บังคับหลักสูตรผมงงนะหลักสูตรนะ วิธีการคัดเลือกพระเอกนางเอกพระเอกต้องสวยนางเอกต้องเออนางเอกต้องสวยพระเอกต้องหล่อเฮ้ยมันมีที่ไหนวะเนี่ยการละครมีแบบนี้เลย
อืมใช่
นี่คือผู้บริหารกำหนดมาให้เราสอนแบบนี้ครับ ลองคิดดู
อืม
คือเขาไม่รู้ครับคือและคนเหล่านี้เป็นคนกำหนดนโยบาย
ครับ อืม
คือคนไม่รู้ไปนั่งกำกับคนรู้อย่างเงี้ยคุณจอมนึกออกไหม
อืมเข้าใจครับอืม
แล้วไอ้คนรู้มันก็จะโดนกดทับมันทำไม่ได้มันจะคิดอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้
อืม อืม ครับ
นะมันก็ต้องคิดตามกรอบ
เอ๊ะ อืมอืม
คือเรียกว่าบ้านเราเนี่ยให้ให้คนอย่างเหมือนประยุทธ์เงี้ย
อือฮึ
ไอเอาเอาคนโง่มานั่งเป็นนายกเนี่ยประเทศมันจะเจริญได้ไง
อืม
ให้มันมาจูงเราไงนะเราเราสามารถเราฉลาดกว่ามันน่ะแต่เราต้องมานั่งเดินตามคนโง่อย่างเงี้ยเรา
ครับ อืมครับ อืม
มันจะไปเจริญได้ไงประเทศอย่างนี้ครับ
เอ๊ะ ถา ถามถามนิดหนึ่งว่าถึงตอนนี้เนี่ยสี่ห้าหกปีหรือจะเรียกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยมีการสะท้อนกลับไปยังวงการบันเทิงมากบอกว่าทำไมคุณสร้างละครน้ำเน่าให้กับ มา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 ให้กับคนไทยมากจนเกินไปคุณทำลายไอ้สติปัญญาของคนไทยคือหนึ่งในในปัจจัยการทำลายสติปัญญาสร้างสรรค์จินตนาการของคนไทยด้วยนะฮะละครน้ำเน่าเนี่ยคนในวงการละครทั้งหลายวงการบันเทิงทั้งหลายเขาเขายังไม่รู้สึกเลยฮะกับเสียงสะท้อนเหล่านี้
ก็รู้สึกครับรู้สึก แต่ในที่สุดมันไม่สำคัญเท่าเสียงสะท้อน
อืม เขาก็ทำอะไรไม่ได้
มันไม่สำคัญเท่าเสียงสะท้อนของเอเจนซี่หรอกครับ
อ๋อเออใช่
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
เออเอเจนซี่อยากได้แบบนี้ชัวร์ชัวร์เนี่ยขายดีอย่างนี้แน่นอนนะ
อืม
คุณจะไปทำอะไรฉีกอะไรได้นะในเมื่อบางคนทำมาหนึ่งเรื่อง
อือฮึ
วัดดวง เจ๊ง
อืม
เอาก็ใช่ฮะ คืออเมริกันหรือประเทศที่เจริญเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนแม้กระทั่งหนังฮอลลีวูดนี่จะเป็นหนังสองประเภทนะฮะประเภทหนึ่งคือหนังทำตลาดเลย
อือฮึ อือฮึ
กับอีกประเภทคือหนังวิจัยนึกออกไหมฮะหนังวิจัยทางการตลาด
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
ซึ่งทำมาเพื่อไม่ได้หวังไม่ได้ว่าหวังรวยวันนี้แต่หวังเพื่อจะดูตลาดในอนาคตอยู่เรื่อยๆคือฝรั่งมันจะทำสองส่วนนะคืองานวิจัย
อืม
research เนี่ยมันมันจะต้องไปเรื่อยๆและอีกอันหนึ่ง
อือฮึ
research เสร็จแล้วถ้ามาทำมาหากินซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับมันมันพึ่งพาอาศัยกัน
อืม
เหมือนกับเราปลูกต้นไม้นะตัดต้นไม้แล้วไม่ปลูกอ่ะประเทศไทยเป็นประเทศที่ตัดอย่างเดียวครับ
อืม
หากินอย่างเดียวจะกินอย่างเดียวแต่ไม่ปลูกต้นไม้ใหม่เหมือนกันมันเหมือนกันก็ไม่ปลูก
อืม ในใน คล้ายกันในทุกวงการครับแบบนี้เหมือนกันหมดเลยครับอืม
นะฮะ ใช่ครับ มันก็เกลี้ยงครับแบบนี้นะมีถอยหลังเข้าคลองไม่มีไม่มีเจริญไปไหนได้หรอกครับ
ใช่ครับ อืม อืมครับเวลานั่งดู การประกวดหรือว่าการมอบรางวัลของออสการ์ลูกโลกทองคำหรือของประเทศอื่นๆเนี่ยนะโอ้โหมันมันศักดิ์สิทธิ์มันยิ่งใหญ่มันอลังการมันดูขลังอ่ะ แต่ของประเทศไทยมันโอ้โหเวลาดูแต่ละทีมันตลกมันไม่รู้จะไม่รู้จะบรรยายยังไงเคยมีความรู้สึกไหมฮะรางวัลที่มอบให้มัน มันดูแบบอื้อหือ <chuckles> แม่มัน
เอางี้
ไม่รู้จะอธิบายยังไงรู้สึกยังไงกับไอ้เวทีประกวดนี้
ผมเล่าชีวิตจริงนะผมเป็นคนที่ไม่เคยได้รับรางวัลเลยนะคุณจอมนะประกอบอาชีพมาเนี่ยไม่เคยเลยทำไมไม่ได้รู้ไหมฮะผมบอกจริงๆผมจะเอาเนี่ยมันได้หลายตัวแล้วนะคุณจอม
<laughs> ครับ อ๋อ อ๋อครับ
อ้าวจริงๆถ้าผมจะเอานะอ่าถ้าผมจะเอามันได้หลายตัวนะ
อ๋อ อืม โอเค
บางทีหนังบางเรื่องเนี่ยนะมันมันมันมาแล้วละครมาแล้วเรื่องนี้นะผู้จัดจะมาถามเลยเฮ้ยโด่งเอาไหมอ่าผู้ร้ายดีเด่น
อืม อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ่าฮะฮะเขาจ่ายกันตัวละแสนสองแสนก็ซื้อให้นะเขาซื้อให้ผมนะ
อ๋อ อ๋อ
เออผู้เจ้าของละครเขาซื้อให้เลยอ่ะ
ครับ
ก็มาถามผมเนี่ยไอ้สุพรรณหงส์แล้วมั้งนะผมจำไม่ได้แล้ว
อืมอืม
นะฮะ ก็มาถามเนี่ยเอาไหมถ้าเอาป่านนี้ผมได้ไปหลายตัวแล้วครับผมก็บอกว่าแล้วจะเอาทำไมว่าแบบนี้มันไปได้อะไร
อืม อืม อือฮึ
ถูกไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะมันเป็นเรื่อง
อืม
ก็ทั้งหมดแหละครับสุดท้ายเนี่ยในเมื่อละครหรือว่าเรตติ้งหรือว่าการวัด popular vote ใน ในวงการละครไทยหรือวงการบันเทิงไทยมันผ่านการกลั่นกรองโดยเอเจนซี่มันไม่ใช่ direct โดยตรงนะ popular โดยตรงแล้วไม่ซื่อสัตย์
อืม
นะเป็นเมืองตอแหลแบบนี้มันมันก็จะเป็นการให้รางวัลและในที่สุดรางวัลเหล่านี้
อืม
ไม่อยากได้นะคุณจอมเอาไปทำไมวะมันก็เป็นแค่ตุ๊กตาอุปโลกหนึ่งตัวแล้วก็เฮ้หลอกชีวิตกันไปก็แล้วแต่นะฮะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้การให้รางวัลมันก็มีผลต่ออาชีพนั่นแหละนะมีรางวัลก็ผู้จัดก็จ้างมากขึ้นทั้งๆที่บางทีอาจจะไม่ใช่ดาราที่
อืม
popular จริงๆคนชอบจริงไม่ไม่ไม่มีใครรู้จริงๆเรื่องนี้นะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็เป็นการเป็นการตลาดเทียมนะประเทศไทยเนี่ยมันมันเกิดการตลาดเทียมขึ้นมาอย่างเห็นว่าสินค้าดีๆหลายชิ้นเนี่ยเขางงนะเวลามาทำการตลาดในเมืองไทยนะคุณจอม
อืม อือฮึ
เพราะที่อื่นเนี่ยเขาทำแล้วโอ้โหเขาเขาก็ทำตรงไปตรงมาเขาก็ขายดีแต่พอมาเมืองไทยเอ๊ะ
อืม
ทำไมทำไมเรตติ้งมัน มันเชื่อไม่ได้ทำไมกูทำแล้วกูเจ๊งทำไมกูทำแบบนี้ประเทศอื่นรวยหมดพอมาทำประเทศไทยมันตลาดหมดเขาเรียกว่าตลาดเฉพาะนะเมืองไทยถ้าถ้าดูเรื่องการตลาดนะมันมันเป็นเรื่องแบบนี้จริงๆ
อืม อือฮึ อืม
ประเทศไทยมันเป็นเมืองตอแหลจริงๆครับเพราะฉะนั้น
อืม
ฮอลลีวูดเนี่ยที่มันยิ่งใหญ่ก็เพราะว่า เอ่อมันเป็นของจริงนะ
อืม
การให้รางวัลออสการ์เนี่ยมันไม่ใช่ให้รางวัลจากกรรมการแค่เจ็ดแปดคนแล้วไอ้เจ็ดแปดคนที่ให้เชื่อไหมคุณจอมไอ้คนมาตัดสินให้รางวัลนักแสดงดีเด่นนักแสดงยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยมันไม่เคยรู้การละครเลยนะไอ้กรรมการที่มานั่งจำนวนมากนั่นนะมันไม่รู้เรื่องหรอกครับ
ครับ อืม
<laughs> การละครคืออะไรอะไรเล่นดีแปลว่าอะไรเล่นไม่ดีแปลว่าอะไรนะมันยังคิดว่าการร้องไห้ได้เป็นการเล่นเก่งอยู่เลยนะฮะมันยังคิดอย่างนั้นอยู่นะฮะ
อืม อืม อืม
เอ่อ แต่ฮอลลีวูดเนี่ยรางวัลออสการ์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ กระบวนการกลั่นกรองเข้ามาจากประชาชนนะคุณจอมนะเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเข้าใจก็หมายความว่ามีอ่ามีอะไรครับสมาชิกใช่ไหมฮะสมัครเข้ามาเป็นพันๆนะ
ครับใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับมีสมาชิกแล้วก็โหวตกันอะไรกันครับ
เออแล้วก็มานั่ง อ่านะฮะเป็นประชาธิปไตยอ่ะเพราะฉะนั้นรางวัลที่ได้เนี่ยมันมากกว่าตุ๊กตาคุณจอมมันคือ
อือฮึ อืม อืมใช่ครับ
มันคือความสำเร็จของสังคมและมันเป็นสังคมที่เท่าเทียมอ่ะ
อืม
มันเป็นฝูงหมาป่านึกออกไหมฮะ
อือฮึ
เมื่อฝูงหมาป่ามาอยู่รวมกันแล้วมีตัวใดตัวหนึ่งที่เก่งขึ้นฝูงหมาป่าตัวอื่นก็ยอมรับอันนี้ครับคือคือผู้นำที่แท้จริงในระบบประชาธิปไตยไม่ใช่หมาพุดเดิ้ล
อืม
นะครับที่มี <laughs> มีเจ้านายนะที่ไม่ใช่หมานะครับหมาพุดเดิ้ลมันจะมีหวนจ่าฝูงที่ไม่ใช่หมาใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นคน
อืม อือฮึ
เออก็เหมือนกับคนไทยก็มีนะ เวลานับถือผู้หลักผู้ใหญ่มันก็นับถือกันเป็นแบบมันไม่ใช่คนเสมอภาคกับเรา
อืมอืมครับครับ มีอันหนึ่งที่มีคำถามอยู่มากนะฮะใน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 การใช้ศิลปินดาราเป็นเป็นคนต้นแบบนะฮะเป็นลูกกตัญญูพอพอพอเริ่มเริ่มดังมาหน่อยหนึ่งอ่าก็จะมีรางวัลให้เยอะไปหมดนะฮะเป็นลูกกตัญญูบ้างเป็นคนดีด้านนั้นด้านนี้ด้านโน้นด้านนี้ แล้วสุดสุดท้ายต่อมาก็ดีแตกหมดนะฮะหลายคนก็ดีแตกนะฮะไม่ได้ดีจริงเป็นคน ไม่ได้ <laughs> คือคิดอย่างไรต่อการเอาดารามาเป็นคนต้นแบบในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะ
ก็เขาก็ดารามีหน้าที่ตรงนี้ครับเป็น
อืม
ดารามันเป็นมันเป็นไอดอลนะเป็นต้นแบบพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะให้รางวัลเขาก็ จริงๆมันเริ่มจากคณะกรรมการแล้วนะฮะกรรมกรรมการที่มาสี่ห้าคนมันเป็นใครวะมันจะมาตัดสินว่าใครเป็นลูกดีเด่น
อืม
มันมันไปดูลูกทุกคนในประเทศหรือยังครบหรือยัง
อืม
หรือว่ามีการส่งส่งประกวดไหม
อือฮึ
นะเอาใครคิดว่าลูกดีเด่นมึงส่งชื่อเข้ามาแล้วกูก็พิจารณาดูตามจังหวัดนะฮะเอาเรื่องเอาละแต่ไม่นั้นเป็นการ
อืม
เขาเรียกเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบ
ใช่
ถูกๆด้วยซ้ำนะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบชุยๆเออมึงไม่ได้หวังจะเอาดีอะไรเลยกับการโฆษณาตรงนี้เอาแค่ว่าเออกูห้าคนกูมีอำนาจเขาแต่งตั้งกูเลือกใครก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะชีวิตคนทั้งประเทศอยู่ในมือไอ้หาไม่กี่ตัวเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืม อืม <chuckles>
<laughs> ประเทศไทยมันเป็นแบบนี้เองไงคุณจอมฮะมันเป็นสังคมที่ผมบอกไงว่ามันเป็นสังคมตอแหล
อืม ครับ เออครับ
คือประเทศเราจะเจริญนะคุณจอมนะเอาเลยพื้นฐานกลับมาเลยขั้นที่หนึ่งก่อนเลยนะฮะ
อือฮึ อืม อือฮึ
เราต้องเริ่ม จากความจริงก่อนเริ่มจากการแสวงหาความจริงก่อนแล้วมนุษย์ไทยทุกคนต้องเคารพความจริงนี่คือข้อแรกถ้าคุณจะเจริญไม่ว่าจะเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่นะ
อือฮึ อืม
การยืนอยู่บนความจริงมันทำให้คุณไม่หลงทาง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นพื้นฐานแรกๆเลยด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับ อือฮึอืมเพราะงั้นถ้าถ้ามองว่าเราจะพัฒนาวงการบันเทิงไทยในอนาคตเนี่ยมัน มันต้องรอให้การเมืองของประเทศมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นใช่ไหมฮะถึงจะนำไปสู่การทำให้ วงการบันเทิงก็พัฒนา
ถูกครับ
ควบคู่กันไปด้วย
พอสังพอประชาชนไทยคิดแบบประชาธิปไตยเป็นเนี่ย
อืม
นะครับ เดี๋ยวสังคมมันจะเป็นประชาธิปไตยเอง
อืม
พอสังคมเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับการเมืองมันหนีไม่พ้นหรอก
อืม
มันจะต้องเป็นประชาธิปไตยตาม
ใช่ครับ
คือคือมันมีสามระบบสังคมเศรษฐกิจสังคมไอ้สังคมการเมืองเศรษฐกิจนะแต่ผมมองว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ
อืม
คนไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยหรือยังนะครับเป็นหรือยัง คือถ้าเราเป็นยังไงมันก็เป็นนะ นะเริ่มจากครอบครัวคุณเป็นประชาธิปไตยไหม คุณลองสำรวจดูดีๆนะคุณแบ่งชนชั้นในครอบครัวไหมหรืออะไรเป็นยังไงเท่าเทียมกันหรือเปล่ามีเสรีภาพไหม
อืม อืม อืม
นะเคารพสิทธิผู้อื่นไหมนะแล้วมีความสามัคคีไหมเออนะเพราะมีสามข้อนะตามหลัก
อืม
ประชาธิปไตยผมก็ยังยึดถือหลักประชาธิปไตยของฝรั่งเศสอยู่นี่แหละครับเสรีเสมอภาคแล้วก็ภราดรภาพผมแปลว่าภราดรภาพหมายถึงการอยู่แบบพี่น้องกัน
อืม อืม
ผมแปลว่าสามัคคีนะฮะเพราะสามสามตัวนี้ถ้ามันมีสามตัวนี้ในสังคมตั้งแต่เล็กๆนะครับสบายมากเลยคุณจอมครับผมไม่ห่วงเลยผมจะไปต้องไล่ประยุทธ์ไหมหรืออะไรนะมัน
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ไม่เขาอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำเผด็จการจะไม่มีวันหยั่งรากลงไปในแผ่นดินประชาธิปไตยได้
ครับ
ไม่มีทางครับยกเว้นว่าแผ่นดินนั้นมันยังไม่เป็นประชาธิปไตยมันยังมีเผด็จการเป็นปุ๋ยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ต้นไม้เผด็จการมันก็โตอยู่ทุกวันนี้ที่เรา
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมหวังกับสังคมมากกว่านะคุณจอมนะฮะ
อืม ครับ
หวังกับสังคมมากกว่า
ครับ ขอบพระคุณคุณอรรถชัยมากครับขอบคุณมากครับคุณโด่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ฮะคุณอรรถชัยอนันตเมฆนะครับหรือว่าคุณโด่งนะฮะอดีตศิลปินดาราผู้มีชื่อเสียงที่ ลี้ภัยการเมืองของเมืองไทยมาอยู่ในต่างประเทศนะครับแล้วก็ยังคง พูดคุยและก็เคลื่อนไหวในเชิงของการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยให้กับสังคมไทยต่อไปนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ